เราจะขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ Let's go. Hello ซูริกนะคะ นี่ค่ะ ตึก กูเกิล ค่ะอ่าฮะตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเดินกลับกันแล้วค่ะ แต่ไม่ไม่เดินไปกินกาแฟกันต่อค่ะ ทีนี้อ่ะเขาก็ให้ป้าเพชซี่เลือกว่าเดินนี่ประมาณเจ็ดนาทีกว่าๆนะคะ อันนี้เขามีบาร์มีอะไรของเขาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แต่ถ้าเดินก็จะเห็นนู่นนี่นั่นนะคะ ของยามค่ำคืนของซูริกเลยนะคะเนี่ยนี่ค่ะ แล้วก็สองหรือว่าจะนั่งรถบัสนะคะ ถ้านั่งรถบัสก็จะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะ เห็นแต่มันก็จะแบบผ่านๆเงี้ยค่ะนี่เราก็จะเห็นเยอะนะคะ อันนี้มาริฮวาน่านี่คริส you know see ใบไม้อ่ะ green อ่ะ อันนี้ร้านขายกัญชานะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเดินกันอย่างเงี้ย ไปกินกาแฟกันค่ะ ออกจากร้านอาหารไทยจะเห็นยามค่ำคืนเนาะของซูริก Good. Make we see in the night from Zurich. ก็นั่งเล่นกันค่ะ ร้านอาหารหรือร้านกาแฟค่ะ นี่ก็จะเป็นซอยตึกเก่าๆค่ะ จอดรถกันค่ะตรงนี้เออ นี้ก็น่าจะเป็นร้านอาหารจีนนะคะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเห็นเดียโก้บอกว่า ตอนนี้ที่สวิตค่ะ อาหารไทยกำลังเป็นเทรนด์เลยนะคะ ตอนนี้ ร้านอาหารไทยที่เรานั่งเมื่อกี้โหคนเยอะมากเลยค่ะ เต็มเขาบอกปกติเต็มจนไม่มีโต๊ะนั่งนะคะ ต้องโทรจองค่ะ อาหารจีนไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้อาหารไทยเราที่ที่สวิตเนี่ยค่ะกำลังเป็นเทรนด์มากเลย ฝรั่งนั่งกินกันเต็มเลยสั่งส้มตำอ่าแล้วก็ซี่โครงหมูทอด อีกโต๊ะหนึ่งก็สั่งปลาทับทิมทอด ก๋วยเตี๋ยวกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สาวๆหุ่นดีๆมากินกันเต็มเลยสาวๆฝรั่งนะ
Dann bin ich Messerin.
ว้าว แถวนี้โรแมนติกอ่ะ This is romantic is good
Roy,
ฮะ
down there, this, this, this is the world. This is Google.
อืม
All is Google.
Google
This is Google Business Central.
อ๋อ
All this, all this down there, this not, this down there. This is all Google.
อุ้ย ตกใจ
Das ist Google.
อ๋อบริษัท Google ค่ะ
Ja, ja, hier ist Google. Google Home.
Google บ้านของ Google ค่ะ ตรงนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะเนี่ย
Ja.
เป็นตึกเป็นออฟฟิศใหญ่ของ
Yeah.
Google ในในอ่าสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โอ้โห
No.
อืมฮึโรแมนติกค่ะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะมีเป็น
Yeah, yeah. No romantic, it's Google, they watch you.
shop เออเขาบอกว่าระวังนะ Google อะเขาส่องลงมาได้ นะ
Here, Ruma and Raum.
จี พี เอส
The, the, the kids, when it's in the summer, they run here all the way.
เออ เออ เอออันนี้เด็กๆค่ะ อ่า ชอบมาเล่นกันค่ะ <laughs> หน้าหน้าร้อนนะคะ หน้า summer อืม ดูค่ะ แถวนี้โรแมนติกค่ะ ดูค่ะ เขาเอาชอล์กมาเขียนกันนะ เด็กๆ เขียนหัวใจ บางคนก็วาดเป็น อะไรมั่งก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย โรแมนติกค่ะ ไม่ว่าจะมากับครอบครัวหรือมากับคนรักค่ะ เออ ยามค่ำคืนของที่นี่สวยดีค่ะ ก็เป็นที่ให้เด็กๆขีดเขียนมาแล้วก็ค่อยเอาน้ำมาล้างเอา โอ้ยบันได Where this step go where very beautiful
We go up here. This we go.
เหรออ๋อ
This is the bridge.
อุ้ยเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ Let's go.
Ah, <laughs> oh, it's so glad.
Just let's go.
Oh, sorry.
เอ่อนี่นะคะ เราจะขึ้นบันไดกันค่ะ เดียโก้บอกว่าขึ้นบันไดก็ได้ แล้วก็เขามีลิฟต์ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเขามีลิฟต์ตรงนี้ด้วย เนี่ยกล่องกลมๆเนี่ยค่ะ เนี่ยสำหรับคนแก่ไม่อยากขึ้นบันไดนะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดกันดีกว่าค่ะ
Nein, ja, eben,
เออ
nein, ich will, ich will jemand, weil das alles
โชว์พราว ค่ะ
weiss ist.
จะขึ้นไปดูวิวกันค่ะ เออนี่นะคะขึ้นมาถึงแล้วโอ้ย beautiful อ่ะ โอ้ยสวยมากเลยอะค่ะ Thank you Diego.
Not die. You go slow.
Yeah.
No run, no run.
อ่า
No pain. Now you see all the train coming here.
อ๋อ
Come and go.
เนี่ยค่ะ เราจะเห็นไฟของตึกนะคะ แล้วก็รถไฟหลายๆสายก็จะมาตรงนี้กันนะคะ โหยามค่ำคืนของซูริกเลยนะคะเนี่ย คนเขาก็ดีค่ะ ไม่ค่อยเยอะ คนในประเทศเขาไม่ค่อยเยอะเนาะเจ็ดล้านเองอะลุงคริสบอกเจ็ดล้านกว่าๆนะคะ คนสวิตอะแท้ๆนะคะ ที่ไม่รวมอ่ะ คนที่มาอยู่มาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาขวางค่ะเขาทำเป็นตาข่าย เขากลัวคน อุ้ย โอ้ ไหวไหมน่ะ เนี่ยค่ะ ตาข่ายเหล็กนะคะ ป้องกัน โอ้โห รถไฟเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นสถานีรถไฟในตัวซูริกค่ะ สถานีใหญ่เห็นไหมคะ รถวิ่งสวนกันค่ะ อันนี้รถไฟสองชั้นค่ะ น่าจะแบบข้ามประเทศอะค่ะ โอ้ นู่นอีก โอ้ a lot เลยอะ a lot train เออ เออ โอ้ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เนี่ย ซูริกเลยค่ะ ตัวเบลเลอร์เลยค่ะ เขียนว่าซูริกเลยค่ะ เบลเลอร์เบล่าเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ ตึก Google ค่ะ ตึก Google เออ Google เมื่อกี้ป้ายซูริกค่ะ นี่ตึก Google เนี่ยเขาบอกห้ามขึ้นไปนั่งนะคะ ข้างบนเนี่ยอันตรายนะ ห้ามนะ ห้ามขึ้นมานั่งนะคะ ตรงนี้ เขาไม่ให้นั่ง เพราะว่าอันตราย รถไฟวิ่งตลอดเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย ฝนเริ่มลงเม็ด ฮัลโหลซูริกเลยค่ะ โอ้โห รถวิ่งตลอดเลยค่ะ รถไฟแบบตลอดเลย ไป raining start come ละ now raining a little raining
A little.
เออ little little
A little thanks.
โอ้ เห็นไหมคะเนี่ยป้ายค่ะ Google เนี่ยค่ะ ที่เดียวโก้บอกค่ะเนี่ย Google ค่ะ บริษัทของ Google ตึก ตึกทำการใหญ่ของเขา ในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Google อ่า thank you.
Thank you, Diego. Thank you, really did it Google when you tell me I think you joking you know
Oh, really? Yeah, okay.
Yeah, I think uh, I not I not think ว่า Google stay near train station.
You know, you
Yeah, you see.
Yeah.
know this Sam, the guy from the church, the Asian guy that we see one month ago,
Uh-huh.
work here.
In the Zurich อ่ะ
Yeah, he's married with the U-Bahn woman.
Oh yeah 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 Oh okay.
Yeah. He work here. Nein, yeah, er ist, er ist ein Taiwanese, der mit der einer von U-Bahn
Yeah. เอ่อมีเพื่อนที่โบสถ์ค่ะที่เขาบอกว่าเขาทำงานในบริษัท Google ในซูริกค่ะเขาเขาเขาแต่งงานกับเมียไทยอะค่ะเขาไปที่โบสถ์ที่เราอยู่ค่ะอ๋อเขาบอกเขาทำงานที่เนี่ยค่ะ Google ที่ซูริกค่ะตอนนี้เราเห็นแล้วโอเคส่วนอันนี้ก็ซูริกจริงๆนะคะนะคะป้ายเบ้อเร่อเลยซูริกส่วนอันนี้ค่ะลุงคริสก็เอาเสื้อลุงคริสมาคลุมให้ป้าเพรชชี่ฝนมันลงเม็ดค่ะปล่อยๆลงเม็ดปล่อยๆส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นตึกของอะไรไม่รู้นะคะป้ายเนี่ยค่ะส่วนอันนี้ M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  E แล้วก็ O ลงเราจะลงลิฟต์นะคะเนี่ยบันไดเราขึ้นมาแล้วโอ้ thank you thank you
Per favore, signorina. Welcome.
ลงลิฟต์ค่ะ
Only one direction to hell.
Up or down? Yeah. You see U-Bahn there? One, two, three, four U-Bahn.
Up is U-Bahn, down is uh, yeah.
<laughs> Zurich.
ลงแล้วค่ะ
Also der Lift, ich denke, ich schaue mal die anderen Städte um, aber es ist nichts, nichts, nichts vergraffitelt, nichts ver...
อืม
Stimmt, ja.
You go first, boy.
เออ
Good.
โอเค thank you
Ja, bitte.
อ้าวทำไมตรงนี้ no have lane อ่ะนะ this แค่ลงลิฟต์ why we take lift แล้ว raining ก่อน no raining
No learning, huh?
no rain
When you go up, there's rain again.
เออป่ะ we go where
Go for the ice cream.
อ๋อ yes
Easy, take your time, Chloe. I'm, I'm no run. Also, ich glaube, mir.
Ja,
Sorry.
อ่าถึงร้านกาแฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไอติมเรามาแล้วค่ะ ก็หลังจากเดินผ่าน
Hmm.
เอ่อนะคะ
Um, that. Hmm.
What you feel for the Google or for the view in the train?
I've never been there. First time.
Really?
Yeah, I've never go there.
Such a tourist.
เออก็บอกว่าดีสำหรับ
Yeah.
Rooney tourist.
อ่าคนมาเที่ยวอ่ะ
But it's beautiful.
เออ
It's really, yeah, yeah, yeah.
Beautiful เนอะ I never see style it too in the night from Zurich, yeah.
Yeah. Okay, I- I've seen Zurich by night before, but it's the bridge is the first time.
อืม
Oh.
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
Ja, ja, ich eben auch, ich eben auch. Nein, ich bin jetzt praktisch nichts schauen von all dem alten Zeug.